สาวโบอีทายอันสวนบักทั่วให้เบิ่งจ้าอันนี้คือแปลงผักเนาะจ้าของป้าแม่ อันสงสัยเพิ่นแดดฮ้อนคักหรือจั่งใดบุจ้า พองเป็นแบบ เป็นน้ำนี่ก็หดอยู่เด้จ้า แต่เหมือนเพิ่นแบบเพิ่นเหี่ยวลงเหี่ยวลง นี่จ้าอันนี้คือของอันนี้บักทั่วเด้อจ้านี่ เหี่ยวแล้วก็เหมือนเป็นเพลี้ยลง นี่จ้า แล้วก็ยังแตงกวานี่ก็หมดแล้วจ้าอันนี้คือของมันนี่บักอื้อบักอื้อนี่ก็อีถาเบิ่งว่าเพิ่นอีหน่วยใหญ่บ่บู้จ้าตอนนี้ก็กำลังออกหน่วยอยู่ อันนี้ก็เป็นแตงโม ก็ยังน่าจะยังแค่บักอื้อนี่ล่ะจ้ายังยังบักอื้อกับแตงโมนี่ล่ะ ก็จังว่ามาลุ้นกันอยู่ว่าเพิ่นจะใหญ่ให้ให้สาวโบบ่จ้านี่ อันนี้ของป้าล่ะจ้านี่ หากลุงว่าอันโบไปเก็บเอาในเด้อพะนะมันเหี่ยวลงแล้วเด้เพิ่นว่า สาวโบได้ได้ลงมาเก็บเอา แต่ว่าบักอื้อนี่กัน ก็น่าจะได้อยู่ดอกจ้าเพราะว่าของเพิ่นมาได้เหี่ยว มีแค่บักแตงนี่ล่ะแค่บักแตงกับแค่บักถั่วของสาวโบนี่ล่ะจ้าที่เหี่ยวลง นี่จ้า อันนี้คือบักอือจ้าที่ที่ย่างอยู่ นี่ก็อีเป็นหน่วยแบบนี้จะเมาะๆแม่แม่นี่จ้า อีเป็นประมาณจังสี่ล่ะจ้า อันคือคิดว่าอีใหญ่อยู่ดอกจ้าเพราะว่าน้ำก็ได้หดอยู่นี่จ้า เอาเวลาเอาย่ามค่ำคืนมาฝากนะจ้านี่อันนี้คือบรรยากาศ แปลงผักนะจ้า ก็เริ่มแล้ว เริ่มตะเวนตกดินเริ่มอีบ่เห็นอีหยังแล้วจ้า ปลูกกับบ่แม่นว่าปลูกแบบปลูกปล่อยปลูกบ่ได้สนใจเด้จ้ะอย่างอันนี้นี่ก็เป็นเป็นกะหล่ำแต่เพิ่นบ่ห่อให้แม่จ้านี่ แปลงกะหล่ำเด้จ้านี่หดน้ำก็หดแต่ว่า สงสัยเป็นเพลี้ยลงหรือจังใดบุจ้าจังเงี้ย เพิ่นบ่ห่อให้ อากาศร้อนนำจ้ะ แปลงผักค่ะอันนี้คือแปลงผักสาวโบก็มาถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่า กะกะอยู่อยู่ติดกับบ้านของสาวโบนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าจังนึงก็บ่บ่บ่ค่อยได้ลงมาเนาะจ้ะ นี่อันนี้ก็เป็น บรรยากาศค่ำคืนค่ะ ก็อีบ้านค่ำเที่ยดอกแรงๆนี่ล่ะพี่น้องนี่แต่ยังบ่งนี่นี่ นี่ยังอันนี้ก็คือเป็นเป็นของแตงกวาเนาะจ้ะบ่งนี่ที่เป็นของแตงกวาไปแต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ย่างแล้วจ้ะ อันนี้นี่นี่ต้นอันนี้ของถั่วจ้ะถั่วอียูนี่ไปนี่จ้ะอันนี้ถั่ว อันนี้ไปก็เป็นบักอื้อจ้ะนี่นี่บักอื้อ ถ่ายให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง มารับชมส่วนต้นบักอื้อนั่นนี่ มันก็เป็นลูกเป็นผลให้อยู่จ้ะดอกก็เยอะมากเลยค่ะนี่ค่ะ ป้องดอกบักอื้อหลายอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เอาบรรยากาศตอนแรงๆค่ำๆมาฝากจ้ะพี่น้อง หากกันแพงกันจังใดก็อย่าลืมติดตามช่องสาวโบน้ำเด้อจ้า รักทุกคนค่ะ